สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงคิดเป็นค่ะเอ้าพี่ขวัญ
ผู้หญิงคิดเป็นค่ะ พี่ขวัญสวยขึ้น <laughs> กล้าพูดไหม
<laughs> เหรอออกแนวเมาเลยเนี่ยออกแนวเมาเฮ้ยต้องบอกว่าวันนี้เฟิร์นมาอีกแล้ว พี่ขวัญไปไหนล่ะสลับร่างกันอีกแล้วใช่ไหมวันนี้
ใช่แล้ว สลับร่างการขอผลัดไม้กันนิดนึงนะคะ
อื
วันนี้นะก็มาเจอกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะ
ม
ในรายการผู้หญิงคิดเป็นนะคะ
ค่ะ
แน่นอนเนี่ยทุกครั้งที่เฟิร์นมานะคะ จะต้องหอบสาระความรู้สิ่งที่น่าสนใจ
อื
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพก็ดีนะคะ
ม ค่ะ
หรือว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งที่น่าสนใจในต่างแดนก็ดี
อืมก็เรียกได้ว่ามานี่ครบสูตรนะไม่มาตัวเปล่าใช่ไหม
แน่นอน ใช่แล้ว
ต้องมีความรู้มาฝากกันด้วยนะคะและแน่นอนค่ะวันนี้เราอยู่กัน2คนเราก็ไม่ได้เหงาหงอยเศร้าสร้อยอะไรนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเรามาด้วยความสุขความสนุกและที่สำคัญมีสาระดีๆมาฝากกันแบบเพียบเลยวันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของผู้หญิงเราเนี่ยค่อนข้างจะใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพค่อนข้างจะเยอะนะ
ค่ะ ถูกต้องนะคะอันนี้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าหลายคนเนี่ยใส่ใจในเรื่องของรูปร่าง
ใช่ไหม ค่ะ
อยากจะสวยผิวพรรณดีและที่สำคัญคือหุ่นดี
อืม ใช่ นั่นน่ะสิมันเป็นเรื่องสำคัญเลยผู้หญิงนี้อย่าชนะคะผู้ชายค่ะอย่าถามว่าน้ำหนักเท่าไหร่แล้วเฮ้ยอ้วนขึ้นไหมเนี่ยอะไรอย่างนี้มันเป็นคำที่เซนซิทีฟมากผู้หญิงได้ยินปุ๊บน้ำตาคลอเลย
ถูกต้อง คือบางทีเนี่ยอยากจะตอบนะแต่ในใจคิดว่าแล้วคุณจะรับได้ไหมกับคำตอบของฉันนะ
ใช่ นั่นน่ะสิหรือบางทีผู้หญิงถามตัวเองเขาเป็นไงบ้างอ้วนขึ้นไหมเขารู้สึกเขาอ้วนขึ้น
ค่ะ
เอออ้วนขึ้นเฮ้ยทำไมอ่ะทำไม
ทำไมอ้วนขึ้นทำไมพูดอย่างนี้
มันรับไม่ได้ค่ะคุณผู้ชายต้องตอบว่าใช่คุณผู้ชายต้องตอบว่าอ๋อก็ดูแบบ
<laughs> ทำไมเอานิสัยตัวเองมาพูดคะเนี่ย <laughs> ไม่หรอกเหมือนเดิม
เหมือนเดิมมีน้ำมีนวลนิดๆดูน่ารักน่ารักนะอะไรอย่างงี้
ดูเปล่งปลั่งขึ้น
<laughs> ดูหลอกตัวเองมากเลย <laughs> นั่นแหละพอพูดถึงเรื่องของน้ำหนักตัวแล้วนะคะหลายๆคนอาจจะมีเคล็ดลับหรืออาจจะมีเรื่องราวของการทำให้ตัวเองเนี่ยดูหุ่นดีขึ้นหรือมีจุดประสงค์หลักไงเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆกับแรงบันดาลใจ
<laughs> ค่ะ ค่ะ มันต้องมีความต้องการที่ทำให้เราเนี่ยอยากสวย
ใช
อ่ยากผอม
เฮ้ยแรงบันดาลใจที่เราอยากผอมคือเฮ้ยอยากหุ่นดีเหมือนนางแบบคนนั้นเออ
อ๋อมีไอดอล
ใช่มีไอดอลหรือว่า
หรือว่าอยากจะหุ่นดีลดเอาใจแฟน
เออ อะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้น SV ของเราวันนี้ก็คือ
นะคะท้าคุณผู้ชมนะคะว่าเหตุผลที่ทำให้คุณนั้นเนี่ยอยากจะลดความอ้วนคืออะไร
บางคนนะคะอาจจะมีแบบจุดประสงค์หลักว่าเอาใจแฟนนิดนึงแฟนว่าอ้วนขึ้นละหรือบางทีอาจจะมีชุดตัวโปรดไงเฮ้ยจะต้องไปงานแต่งเพื่อนใส่ไม่ได้
ค่ะ เมื่อก่อนเนี้ยเคยใส่ได้
อืม
และพอเวลาผ่านไปไม่กี่เดือนเอ้า
ก็ใส่ไม่ได้แล้ว
ใส่ไม่ได้แล้วนี่ไงเป็นแรงบันดาลใจ
ใช่ อื
ฉันจะต้องกลับมาใส่ชุดนี้ให้ได้อีกเพราะฉันใส่แล้วสวยอย่างนี้นะคะ
ม ถูกต้องหรือบางคนอาจจะลดเพื่อแบบว่าเอ้ยอยากจะสวยเหมือนนางแบบคนนั้นคนนี้ไอดอลของเราอะไรแบบนี้นะคะ
นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยนะโหลดเพื่อว่าที่จะต้องมีการติดต่อในเรื่องของธุรกิจ
อ่า
เป็นไปได้นะ
หรืออาจจะเป็นงานของตัวเองอย่างพวกเราเนี่ยพิธีกรก็ต้องหุ่นดีอยู่เสมอนะคะแล้วก็ต้องหุ่นเป๊ะเพราะออกกล้องเดี๋ยวมันจะบวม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 อะไรอย่างงี้
ถูกต้อง ถูกต้อง แบบอย่างนี้เนี่ยตอนนี้กำลังอยู่ในสูตรเลยนะใช่คุณผู้ช่มรอดูผลแล้วกันว่าจะได้หรือเปล่า
อยู่ในสูตรใช <laughs> เอาล่ะเพราะฉะนั้นใครนะคะที่อยากจะบอกเรานะคะเกี่ยวกับจุดประสงค์หลักของคุณว่าเอ๊ะคุณอยากจะลดน้ำหนักเพื่ออะไร
ค่ะ ค่ะก็
ส่งมาบอกเราได้
ใช่แล้วค่ะทาง SMS ก็ได้นะคะ 4890011 นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเราอยากจะพูดคุยกับคุณผู้ชมมากกว่านะคะโทรกันมาได้เลยโฟนอินเนาะที่ 029363202 ค่ะและ
ค่ะ
029363203 ทั้ง2เบอร์นี้นะคะได้ยินเสียงกันบ้างอะไรบ้างบางคนอาจจะมีจุดประสงค์หลักตอนนี้ทำอยู่เนี่ยก็คือแฟนแบบห่างเหินเหลือเกินอยากจะทำให้ตัวเองดูสวยดูกิ๊บเก๋เหมือนกับ
ขอปรึกษาหน่อย
อะไรแบบนี้ใช่ประมาณนี้นะคะก็อาจจะมีคาถาให้
ศิลานี้ให้ ค่ะ <laughs> อะไรอ่ะ
<laughs> ก็คือฉันต้องผอมฉันต้องผอมไง
อมจมพ่วงจมพ่วงอ่ะ
พวก เหมือนละครเรื่องนั้นใช่ไหม
<laughs> ใช่
เออไม่ได้เอาล่ะเอายังไงก็ส่งมาบอกกันได้นะคะทาง
นั่นแหละ
SMS หรือโทรเข้ามาก็ได้ค่ะแต่ว่าช่วงหน้าค่ะมีอะไรคะ
ค่ะ แน่นอนนะเดี๋ยวเราจะมาบอกกันค่ะสำหรับนะคะเคล็ดลับนะคะเมนูอาหารที่
อาหารอีกแล้ว
แน่นอนแต่เป็นเมนูที่คุณผู้ชมนั้นต้องฟังให้ดีเลยนะคะเพราะว่าถ้าใครทานเข้าไปแล้วเนี่ยหุ่นจะดีแน่นอน confirm นะคะ
ค่ะ เฮ้ยจริงเหรอ ทานแล้วมันยิ่งอ้วนนะ
ทานแล้วผอมแน่นอนเพราะว่าเป็นเมนูที่เราคัดสรรมาแล้วนะคะว่าเป็นเมนูที่ลดความอ้วนแล้วก็มีเมนูต้องห้ามด้วย
จริงเหรอ
อะไรที่ทานแล้วจะยิ่งสะสมไขมันเพิ่มคอเลสเตอรอลต้องติดตามช่วงหน้าค่ะ
ค่ะอะไรอยากรู้อ่ะ
เดี๋ยวบอกช่วงหน้า